เจริญพรลูกนะ วันนี้มีคำถามมาว่า ทำบุญอะไร ถึงจะทำให้ได้หมอดียาดี ต้องบอกว่าให้ไปทำบุญ เกี่ยวกับค่ายารักษาโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมณชีพราหมณ์ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราได้มีส่วนอุปถัมภ์ค้ำชู ให้อธิษฐานบารมีด้วยบุญที่ข้าพเจ้า อุปถัมภ์ ภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาที่ป่วยไข้ ขอให้บุญนี้ช่วยส่งผลให้ข้าพเจ้าได้หมอดียาดี และในโอกาสหน้าชาติหน้าขอให้คำว่ามีโรคภัยไข้เจ็บจงอย่าบังเกิดแก่ข้าพเจ้าอีกเลย อันนี้ ก็จะมีผลในวันหน้า เพราะเคยมีพระอริยบุคคลที่ท่านได้อานิสงส์ส่วนนี้มาแล้วพระพุทธองค์กล่าวแบบนั้นแม่จึงขออวยพรให้กับทุกท่านที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจังไรขอให้สลายไปด้วยบุญที่เราได้พบกันนี้เถิด